ต่อจากนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันที่รัฐสภา เขาบอกว่ามีการงอนกันเกิดขึ้น
ค่ะ งอนยังไงอะรัฐสภาเนี่ยนะ
ระหว่าง ใช่เป็นนายกรัฐมนตรีของเรานะคะพลเอกประยุทธ์แล้วก็ท่านประวิตร
อ้าว
เขาบอกว่าเกาเหลากันหรือเปล่า
อืม
งอนอะไรกันหรือเปล่ามีปัญหาภายในหรือเปล่าวันนี้นะคะเราก็เลยมีคลิปในช่วงระหว่างที่ท่านประยุทธ์แล้วก็ท่านประวิตรเนี่ยคือเดินโอบเอวกันเลยนะไปส่งที่รถแล้วออกมาปัดว่าปัดข่าวเกาเหลาไม่ได้งอนกันแต่อย่างใดนะคะเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้นิดนึงค่ะเขาบอกว่าทางด้านของนายกรัฐมนตรีค่ะนอกจากก่อนหน้านี้เนี่ยที่เขามีปัญหาในพรรคพลังประชารัฐแล้วตรงนี้เนี่ยมันก็ยังมีอ่ายังมีปัญหาของสามปอสามปอที่ว่าก็คือท่านประวิตรท่านอนุพงษ์เผ่าจินดาคือเขาชื่อเล่นว่าปั้น
โอบเอวเลยเหรอ อืม อืม ค่ะ อ๋อ
อันนี้เป็นปอที่สองนะคะแล้วก็ท่านประยุทธ์อันนี้เป็นปอสุดท้ายก็เลยเป็นสามปอนั่นเอง
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เป็นที่ถูกจับตานะคะโดยเฉพาะความสัมพันธ์ระหว่างท่านพลเอกประยุทธ์แล้วก็ท่านพลเอกประวิตรซึ่งวันนี้เนี่ยเขาก็เลยออกมาสยบกระแสข่าวรอยร้าวด้วยการเดินมาส่งท่านประวิตรขึ้นรถนั่นเองนะคะหลังจากเสร็จสิ้นการประชุมกันในช่วงหนึ่งมีการโอบกอดกันด้วยนะคะผ่านสื่อนี่ไง
อืม ค่ะ อาเนี่ยตามภาพนี้เลย อืม
ใช่นะพร้อมบอกสื่อนะว่าเลิกถามเรื่องความขัดแย้งระหว่างสองปอได้แล้ว
อืม
คือท่านนายกท่านประยุทธ์แล้วก็ท่านประวิตรนั่นเอง
ค่ะ
นะคะตรงนี้เนี่ยทางด้านของนายกรัฐมนตรีค่ะมีการเดินไปโอบไหล่พร้อมกับประคองท่านประวิตรด้วยนะคะหลังจากที่ออกจากห้องประชุมคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติที่ตึกภักดีบดินทร์เป็นทำเนียบรัฐบาลนั่นเองค่ะโดยท่านนายกเนี่ยก็มีการมาส่งท่านประวิตรที่รถยนต์ส่วนตัวหลังจากทั้งคู่เนี่ยใช้เวลาประชุมร่วมกันกว่าสองชั่วโมงย้อนกลับไปนิดนึงค่ะก่อนประชุมนะคะท่านนายกเนี่ยเดินเข้าห้องประชุมมาไหว้ทักทายท่านประวิตรก็ยังเดินมาพูดคุยยิ้มแย้ยิ้มแย้มหัวเราะแล้วก็ยักไหล่ด้วยท่าทีแบบ
อืม
สบายๆว่าเอ้าไม่ได้ทะเลาะกันนะส่วนของการแถลงข่าวหลังจากประชุมเนี่ยในช่วงหนึ่งนายกรัฐมนตรีมีการระบุค่ะว่ารัฐบาลเนี่ยทำหน้าที่บริหารส่วนเรื่องการเมืองเนี่ยให้เป็นเรื่องของสสนอกจากนี้ค่ะท่านนายกรัฐมนตรียังพูดถึงเรื่องความขัดแย้งระหว่างตนและก็ท่านพลเอกประวิตรโดยบอกว่าไม่จำเป็นต้องเคลียร์
อืม
เพราะแค่เห็นหน้าก็รู้ใจกันท่านยืนยันนะว่าตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นเลยเพราะสิ่งที่เป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีเนี่ยผมทำได้เลยมันเป็นอำนาจของผมส่วนการที่กอดพลเอกประวิตรต่อหน้าสื่อนายกรัฐมนตรีถามกลับมาว่าทำไมอ่ะผมก็กอดทุกวันนั่นแหละตั้งแต่เด็กแล้วคือเขาเป็นพี่น้องกัน
อืม อ๋อ ก็คือกอดกันมาตั้งแต่เด็ก
อ
ก็ตอนืโตก็กอดกันไม่เห็นเป็นไร
ม
ใช่ไหมอืม
ใช่ก็กอดกันปกติอะไรแบบนี้นะ
หวาน ๆค่ะ
เมื่อถามว่าท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะไปนั่งตำแหน่งหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐหรือไม่ ท่านพลเอกประยุทธ์ก็เลยรีบตอบกลับมาว่าอย่าถามล่วงหน้า
อืม
มันไม่เกิดประโยชน์อะไรทั้งสิ้นนะแล้วไปดูนิดนึงค่ะสำหรับการประชุมคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติวันนี้เนี่ยก็ถือเป็นการประชุมแรกนะที่ทั้งสองปอท่านประยุทธ์และก็ท่านประวิตรเนี่ยมาประชุมร่วมกันหลังจากมีการปลดเรือเอกธรรมนัสและนางนฤมลเนี่ยพ้นจากตำแหน่งนั่นเอง
ค่ะ
ซึ่งก่อนจะเริ่มการประชุมนะคะผู้สื่อข่าวเนี่ยก็มีการถามพลเอกประวิตรนะว่าหายงอนกับท่านนายกรัฐมนตรีแล้วใช่หรือไม่ <laughs> ท่านพลเอกประวิตรก็ตอบแบบคือยังไงก็รู้กันอยู่แน่ๆล่ะว่าท่านจะตอบว่าอะไรท่านบอกสั้นๆเลยนะใครงอน
อ้อ
แค่นี้เลยบอกใครงอน
อืม ใครงอน
ก็ตามสไตล์ของท่านท่านก็ตอบสั้นๆไม่ได้งอน
ไม่ได้งอน ไม่ได้งอนรักกัน รักกันอืม
ไม่งอน
รักกัน
ใครงอน
อืม รักกันมาตั้งแต่เด็กนะคะก็
ก็น้ำเสียงของท่าน จะเป็นประมาณนี้
กอดกันตอนโตไม่เป็นอะไร ก็พี่น้องรักกัน
เออ อย่าไปกล่าวหาเขาว่าเขาเกาเหลากันเขาไม่ได้เป็นอะไรเขาแค่
อืม ค่ะก็เป็นการชี้แจง
ชี้แจงมาแล้วว่าก็ไม่ได้มีอะไรนี่อย่ามาบอกว่าเขางอนกันนะปกติใครงอนแต่เสียงแข็งนะใครงอน
อืม
WeR News ข่าวในมือคุณ